เออถึงเวลามันก็ต้องจะมาเรื่องนั่นของผ่าน เออ เครื่องบินเครื่องนี่ร่ำ จองไว้ตั้งแต่โดนเลยยืมแต่ปีไก่ เออ ว่าจะขึ้นจักเชือตกจะเครื่องงวดนี่แหละคืองวดนี่แหละ เออได้ขึ้นเชือแน่นอนลูกร้านผู้ใดแบบมามาเด้อเด้อลูกเด้อเครื่องบิน เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดอืมร่ำนั่นละร่ำเก้านั่นละอืมบอกได้โตเก้ากูกันกับว่าคือก็แล้วแต่ไผคือคืนว่าคืนแล้วอืมว่าจะงานน้ำผู้ใดได้อันนี้บอกก็คือแม่ว่าเคยบอกเออ
เก้าสิบเจ็ด
แม่นครับ
เออ มันแม่นอยู่แล้วพ่อว่าน่ะอืมมันแม่นคือหยังเนี่ย แม่นคือหยังเนี่ยใช่ไหมอือนางดังแม่งโอ้หมวกมากกระดังแม่คนว่า
จ้าปู่
เหนื่อย นั่งไก่คนบ่สวยมันจังไรบูเรื่อง
ครับปู่
มันเปิดแขนอักแขนแอกแขนอึกแขนอักอยู่นี่แหละเรื่อง อืม เดี๋ยวไปก็บ่สบายหูสบายตาได้รับตาว่าเรื่องอืมพยายามบ่มองอืม
ครับปู่
ว่าอยากเบิ่งปานใดขั้นพูดจบผมงามๆนะครับเบิ่ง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 อืมถ้าปากคือแดงๆแก้มอ้อมตั้งจะเสือเรื่อง เนาะ เออมันก็เปิดจะเลี้ยวเบิ่งอันนี้ลูกหลานกับของเขาเมื่อจะผู้ค้าเหี่ยนเหี่ยนก็เหี่ยนโอ้เหี่ยนเกินเรื่อง หันว่าผู้หัวงอกกันงองงว่ามันข้างไกลอื้อนั่งตาตาพอ น้ำก็จักอาบบ่อาบก็จะให้ก่อ ก็จะให้ก่อบ่เรื่อง
ครับปู่
อื้อนั่งตาตาพอนั่นตาตากับตาตาอืม เบิ่งผู้ใดกาบ่จะเรื่องผู้จะเรื่องตา แต่ว่าตายยังทุกผู้ให้อะพอจะเบาหลายว่าค่ะแต่ว่าได้ว่าก็บอกความขี้ร้ายก็น้อมรับความจริงเด้อ ลูกเก๋
จ้า จ้าปู่
อืม น้อมรับเถอะลูกเด้อ
จ้าปู่
เออผู้ให้กับการเขาข้อฮักคือเก่านั่นแหละลูกอืม เออดังถือแม่งกว่าได้ก็เป็นของเจ้าของคือเก่าหัวถืององก็คือเก่านั่นแหละลูกอืมมันให้คือเก่าก็อย่างมาร่างเอาเด้อ
จ้า
ว่ามันธรรมดาเลยแม่งน่าจะบวชบัดนี้ก็สิได้เบิ่งดูเรื่องเรื่อง
ครับปู่
เอองั้นเปิดงั้นป่วยมากน่ะเออนั่นนั่นว่าน่าบุญน่ะอืม เปิดกลางข้าง จอยบัดนี้ก็ได้เบิ่งที่เคยบอกเออนั่นน่ะอืมว่ามันธรรมดาเรื่อง
ครับ ครับ
เออนั่นน่ะลูกหลานพอมึงจะพูดกลางข้างแต่ว่านั่นจะโม่กับคล้ายเหียนเหียนอยากขวดขวดโอ้ย บ่มึงบอกเอาแต่ว่าเรื่องกับปากหวานเพ้อเวอร์ก็คือ มึงจะขาข้ามึงจะ เปิดมาคู่กับใครเรียกก็มู มาคู่งามเออเริ่ม
จ้าปู่นะ
ครับปู่
ฟ้อนกับงามร่ำกับมวนเริ่มมาคู่สวยสวยสวย
ครับ
สวยงามเนาะ
ครับปู่
ว้าเหมือนนี่มันจะมาคู่ละเก่งก็มูดีก็มู
<laughs>
ดีมาคู่งามเริ่ม
ครับปู่
อืมการทำมาก็บอกดู คนฉลาดเริ่ม
ครับ
แค่คนให้เป็นก็เริ่ม
ครับปู่
ที่จะหัวเรื่องกันอืมแก้ปากคือพอบอกขวานไปเราขึ้น
จ้าปู่
คนไทยคนเป็นเนาะแต่พวกนั้นถือโง่กันค่ะอืม ให้ว่าดื้อไรเขาถือเบิ้งถึงมาว่า
จ้าปู่
ปื้อกระโดดกระเดือกกระโดดใช่คนรู้จักขวดเนาะ อันนี้นอชอชยาพรจารัตป้าโทจะพาจับการเนื้อมามาว่าวิจารณ์คนคักเนี่ยแต่พอกระดาษคือชื่อใบคุณเปิ่น คือขอบครัวบอกคือแปดครอบครัว ชยาพร จารัตวาคืองือวาปือคือเออร่วมข้างเกลือดื้อเอาเอาคือว่า นอทอปัญจรชาดือนางช้างมิตรดาโพเงินนางมงคลชัยคือรักร่วมข้างเกลือดื้อ เอาไว้ นอทอมุกดาเขื่อนคำร่วมข้างเกลือดื้อร้อยเก้าบาทเอาไว้เรื่อง นอทอวิกิตาเพื่อฟ้านิตยาปืนกระพอกอรุณโรจน์นาถึงหอยขังดังแมวหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเอาไว้เรื่องอืมได้คือ ร้ายเป็นร้ายเรื่อง
ครับปู่
ขนาดพ่อว่าอ่านนึงเพื่อพ่ออ่านคือว่าได้ขังขึ้นนอนอยู่หนึ่งบ่เรื่อง เออขอให้ลูกหลานคือบัวบุญมาหายมือขบมือรับมือขบมือมันอายุวันนะถูกขับไปหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกหลานเด้อ เออพอจะเบาเรื่องไรอืม คำว่าเบาเรื่องคนกัน ฟังบ่ท่านก็คือมันหลายคน
ครับปู่
อืมคือว่าค่าค่าข้างงานก็คือคือผู้เรื่องจริง นางขาวอาคือกากาดาดือดือโอ้ยเพื่อคือไอ้คือหนึ่งเออมือ เมื่อไหร่ขัดหลายเงินเนาะเออให้จึ๊บให้จับโอ้หลายคนตัวอืมโนโถกุนวารา วงจำป่าป่าคือก็คืออันว่าคือข้างงานว่าได้ว่าเท่าปานนั้นเออเอาให้ลูกให้หลานมือเข้ามือแรกมือเข้ามือนางอึงนางกุนวดาวงจำป่าต้องมาให้แต่ไม่มาไม่ได้พ่อจะนำไปหมายถึงกทม พ่อหูฉี่รู้นะ พ่อหูฉี่กทมเพราะว่าพ่อไปขี่รถเล่นเฉยเฉย ขี่ไปแล้วก็ขี่มาขี่มาแล้วก็ขี่ไปเรื่ม อย่าว่าพอประหมดขี่แล้วอีนักกุวระวงจำป่าไม่มาใช่ไหมไม่มาจะพ่อจะขี่รถไปไหมอืมจักว่าข้ามาไหมอืมขี่รถไปปั๊บอืม จะ
โอ้โทรมาเลยครับครับ
เออคือไปหรือดอกอืมคือพ่อจะคู่ไหนว่าแข่งให้โชคให้ราบให้โชคให้หมันลูกขกอนงวดว่าคือคือหก พ่อกันยังกล่องไว้ให้เราดิ ค่าเครื่องบินเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดกัดไว้เด้อนั่นกลุ่มว่าได้พวกจะไปแต่ว่าพ่อไม่เตือนอืม ห่างมาพ่อมาได้ขาดเด้อ เออทุ่มหายเด้อค่าค่าเครื่องบิน อันนี้รายการคือถือไว้ ตาทองมือถือไว้พอไปขึ้นเงิน มันคือเรื่องว่าคือความมวย เออนั่งการคือคือพอจ่ายคือเก่ากับเองแข็งรัวค่ะอืมบ่ได้ขึ้นดอกคือพอบ่แข็งวัวถึงมาหายไม่เด้อ เออขี้เกียจมากแล้วลูกเด้อเหมือนจะคือเครื่องมากคือเขา คือเกียจมากเรื่อง
ครับปู
เออให้นางการเพชรม้วนนี่ขี้เกียจมาเลยลูกไม่ได้เติมน้ำมันอืม บ่ต้องเติมน้ำมันให้มันยากแล้วลูกเด้อคือเกียจมาหาพ่อก็ได้ทำไมเก่าเขาเกียจเด้อ
ขี้เกียจ ครับปู
เออเขาเกลียดมาเรื่อยๆ เออ เกมากก็จะคือเอางั้งมามันกับบ่จมกับขั้วง่วงน่ะนะอืมเกแค่เกลียดมากขั้วง่วงเขาเอาแค่จักตูเรื่องเกลียน
สองครับ
เอาแค่ของบ่
ครับ
ใช่คือบ่ได้บ่บ่เรื่อง
ใส่ซี
บ่ได้เนาะ
ใส่ซีบ่ได้ปูใส่สอง
มันต้องใช้ของเนาะ
ครับ
เออ เออกับคู่หนึ่งเลยนะ คู่หนึ่งบ่เรื่อง
คู่หนึ่งครับ
เออเขาเอิ้นคู่หนึ่ง
ครับ
งวดของกูเขาเรียกคู่หนึ่งไหมวะ
ครับปู
นั่นแหละเด้อ เออคือมาเด้อ เออคือมาบ่ได้เติมน้ำมันยากอืมบ่ได้เปลี่ยนครับขึ้นเงินช่องคือเกลียดมากเลยเรื่อง เนาะ
ครับ
เออนั่นนะพึ่งเงินพึ่งกระหน้าเอาอ้างให้มือโคกมือแรกมือโคกมือหมานะอึงนักการพึ่ง เออกับคู่บ่าข้อมืออืม
คือปึกแต่ละ ลูกหลานคือปึกแต่ละปู
เดี๋ยวถ้าไปคือปึ๊กก็บ่ได้เขากระถือบ่อืม คู่บ่สอนบ่
หลังวันที่สิบหกคุณแล้วก็สิฟ้อง
อืม อืมแล้วมาจือน้ำเบาแล้วนะ เออแต่หากจือก็น้ำมันออกคือได้บ่กึ่มคือเดือดร้ายอืมเขาเฮือนกลมดูน่ะอืมผมว่าเงินว่าข้ามเราบ่กึ่มบ่รู้ว่าค่ะแต่ว่าบักกึ่มไปเขือกได้เนาะ
ครับปู
เออเปิดแสดงว่าเราจะบุญบารมีไผมันเนาะลูกเนาะ
ครับปู
อันนี้นางชาลินีมาราพันถวายองค์ปู่ตาห้าร้อยบาทพวงมาลัยเก้าพวงพวงกับพระคุ้มขังปูน้ำพวงมาลัยดอกมาเลือดอกดาวเรื่องเอาขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ อืม เรื่องของแข็งงัวเทียมเกลียนบ่เรื่อง
ครับปู่
อืม กันนะว่าเกลียนอืมมันใช่งัวจักโตพอก็ถามว่าจะถือก็เรื่อง
ครับปู่
เออ อืมแล้วบอกกับอีนั่งตาจ้าหัวหงองพอก็อืม ตาจ้าเอ๋ย วันนี้เขียวง่วง เมื่อคืนเฮ็ดอย่างอยู่อืมทำไมไม่ไปวัดไปเมื่อแรกเมื่อมือเงินเติมน้ำมัน เออวันนี้จะเติมหรือไม่เติม ถ้าไม่เติมพ่อไม่ให้นะอืมเออมันทุกข์มันยากก็คือฝากไปน้ำอีนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปน้ำเคยบอกเออกับพ่อได้บ่
ครับ
เคยบอกเออได้บ่
ได้ ได้ครับ
เออพ่อถือฝากไปให้อีนั่งจ้าจ้าอืมมันทุกข์มันยากนะน้ำมันกับว่ามือมันคือปอนเพราะได้มืออื่นเดี๋ยวพอจะเออฝากไปคือบาทขอน้ำหลายๆขอพอกัน
ครับ
คนนี้หูไหวคือมาเรื่อง เรื่องเนี้ยหูไว้ทั้งสองหูเนี่ยเรื่อง
ครับ ครับปู่
เนี่ยท้องหูเนี่ยอืมเนี้ยหูไว้เคยเนี้ยพออืม อืมเขาเคยเนี้ยหูไว้ทำไมเก้าหนึ่งเรื่อง
ครับปู่
อืม เอาเรื่องของเรื่องเนี้ยหูพอมันอย่างนี้ก็คือว่าหูอือคือว่าหูเด้ออืม มันก็คือก็คือว่าทำไมเก้าลูกหลานมาขอเงินกูว่าไม่เงินเด้อพ่อคนนั้นคืออืม ก็หูเก่าหันคือว่า เขาก็ถือเคยได้เยอะหน่อยก็ได้เนาะ น้ำลูกน้ำหลานขอนั่นน่ะเรื่องอืมว่าได้พกกระเป๋าเอาแค่หูไว้อืม
ครับปู่ ครับ
เออขั้นเจ้าคือกะอืมขั้นเจ้าคือบ่บ่บ่ยืมเพื่อถึงบ่บ่ เอออันนี้ก็โอ๊ยพันบ่ได้อันนี้มันมืนเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นปู่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
อืมหาใบมันบ่มืนขันกูอ่ะทำไมมันมันมืน เออทำไมเก้าเริ่มเริ่มเริ่มคือพันกว่าอย่างเริ่ม อืมคือก็คือเริ่ม พันก็คือเริ่มโอ๊ยพันจังไงมันคือพันบ่ดีกัน มันค่าแหวนเนาะอืม โอ้พันบ่หนึ่งเลยเดี๋ยวพันใหม่ก็เลยใช้เวลาก็เด้อ อืม ใช้เวลาให้เป็นผนวก ข้างมันบ่เป็นผนวกคงจะไม่พัน มือเอาไปชาวพัน ฝ่ายนี้มันคือเท่ขน้อง บ่รู้เรื่อง
ครับคือเท่
บ่เอื้อนมองไว้สมัยเก่า
คือหล่อแท้ปู่
โอ้ยเหมือนกูหันพันใช้หูแล้วก็เงินเดือนงัดหูไว้ แต่ว่าหันยับคนตายพงัดปากเริ่มแต่ว่าคือพอบ่งัด
ครับปู่ ครับ
อืมเท่บ่เริ่มไปข้าว
เท่ครับ
งัดหูไว้กับมือ หูนี่ใช่เป็นประโยชน์แค่คำว่าหูเริ่ม
ครับปู่
ไอ้ที่ได้จักต้นเอาก็คือไปร่วมกันไปมือแดงไป รวมกันเลย คนละ ต้นละ เจ็ดสิบเจ็ดสิบอย่าลืมเด้อ
ครับปู่สาธุสาธุ
ต้นละ เจ็ดสิบอืมอ่ะอ่ะช่วยกันสั่งเนาะ
ปู่เจ้าค่ะเดี๋ยวค่ะ
อืมมา
เจ้าค่ะ
ครับ
แล้วคือพ่อเบาทานนะอืม อย่าว่าเด้อโทรมายืมเงิน อย่าว่าเด้อเขียนได้ขึ้นเอาได้ขึ้นให้ผู้ตาเพิ่นเด้อปัจจุบันผู้แต่ยืมเงินเด้ออืมมันได้ดอกพอกับสิตอกบางคือได้ยืม
ค่ะ
ครับปู่
วรินทร์
อืมของใคร
ชยนาวรินทร์
นางว่าอินทรบอกนางบอก
ค่ะชยนา
ใช่นะเออร่วมสะสมข้ามบุญสักหาร้อยหรือพอพ่อได้หอยได้แข็งแค่ต้ม เออดีมากนะลูกนะเอาสะสมข้างบุญไปเรื่อยๆเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ เออลูกนะก็ร่วมเพื่อร่วมทางไปเรื่อยๆเนาะ เออนะด้วยบารมีองค์ปู่ชีพระค้าพร้อมกับองค์ปู่ตา เออปู่บุญคุ้มปู่พุ่มเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าโชคคือข้าคือลูกนะข้าช้างคือทางนี้ช่วยดลบันดาลให้ลูกร้านมือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหนึ่งแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะเรื่อง
ครับ
อย่าลืมสิบเจ็ดอย่าลืมเด้อ
สาธุสาธุครับปู่
อ่าเจริญเจริญลูก
สาธุ
อันเอารถมาให้ปู่ ค่ะ อืมรถตู้
พ่ออ่าพ่อบอกว่าให้ไปขี่อ่าเรือบินคำกะลำลำเก่าว่าซั่นว่าครับเก้าร้อยสิบเจ็ด เก้าร้อยสิบเจ็ด คือวางเสร็จแล้วครับ คือว่าเก้าสิบเจ็ดนี่แหละครับเก้าสิบเจ็ดเนาะปูว่าเก้าสิบเจ็ดนี่เนาะ ครับปูว่าเก้าสิบเจ็ดนะครับเด้อครับสำหรับอ่าหมายเลขเครื่องบินครับที่ถูกต้องว่าซั่นอ่าคุณแม่เอาคุณอ่า อ่าปูตาครับปูตาบอกคุณแม่ สมพานครับคือบอกให้ขี่ลำที่เก้าสิบเจ็ดครับเป็นเก้าเจ็ดก็ได้หรือว่าสิบเจ็ดก็ได้เนาะเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับถูกคำบอกคำจ่าของผู้มีรางวัล ครับสำหรับ อ่าเลข <coughs> ปูให้นั่งกะตาคาน้ำมันมามืออื่นมาสันว่าแต่ว่าปูอ่าหยิบธนบัตรแบ่งพันขึ้นมาครับให้นั่งกะตาเลขลงท้ายด้วยคือหกหนึ่งเก้านะครับเด้อหกหนึ่งเก้า ครับผม ครับอ๋อครับให้ชุมชนกันมานะครับเด้อคุณนันทิดาแคปเปอร์อายุเก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับผมยิ้มกับว่ามัน สิบเก้าสิบเจ็ดไหมครับเก้าสิบเจ็ดอาจจะเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดหรือว่าสิบเจ็ดสี่ก็ได้ครับผมอ่าเฮากับพิจารณาคำบอกคำจากของผู้ดีๆครับแล้วก็ผู้บอกคำหนึ่งครับแอดยิมกับ อ่ายังตีปัญหาบ่ออกอยู่ครับ เอฟ ซี ก็ฟังซอยกัน ครับปู่บอกว่าให้คุณแม่การเพชรนะครับ คุณยายการเพชรอ่านั่งเกียนมาขี่เกียนมาครับเกียนมันก็มีสองล้อแต่เกียนมันก็เป็นเก้าอยู่แล้ว ครับเกียนมีสองล้อปู่ก็ถามแอดยิมว่า อ่า คุ้ยใส่เกียนนี่มีจักตัวยิ้มยิ้มก็ว่ามีสองสองตัวมีคู่หนึ่งเนาะครับสองตัวทางละตัว ครับผมมีคู่หนึ่งครับ เอฟ ซี ก็ฟังเอาเนาะครับแอดยิมก็ คิดอยู่ครับปู่ว่าเอ่อคุ้ยมีจักตัวคู่หนึ่งแม่นบ่ว่าซั่นว่า ครับ ครับเกียนมันก็เก้าให้คุณยายการเพชรขี่เกียนมา ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีเนาะครับเนาะคำบอกคำจากของปู่ก็สองเก้าบ่ครับ สองเก้าอาจสิแม่นเนาะครับยิ้มก็เขียนสองเก้านะครับไว้เก้าสองสองเก้าเพราะว่าครับเกียนมันก็เก้าอยู่แล้ว ครับงัวก็สองตัว ครับมีอันนี้ครับมีคลิปคลิปหนึ่งไอ้ ตั้งแต่ประมาณปีกายแหละครับ ปู่ก็เว้าคำนี้ล่ะ ครับ บ่รู้ว่างวดนั่นเนาะครับเลขมันออกตัวใดครับผม อ่าปู่เคยเว้าคำนี้ล่ะคือขี้เกียจขี้เกียจนี่ล่ะครับเกียนคู่หนึงนี่ล่ะครับ ครับผม เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาครับเพราะว่าแอดยิมก็นั่งคิดอยู่ เกียนนี่ก็เป็นเก้าอยู่แล้วเออเพราะว่า คุ้ยสองตัวนะครับมันมันก็เป็นคู่หนึ่งอยู่แล้วมันก็มีสองตัวอยู่แล้ว ครับปู่ว่า คุ้ยคู่หนึ่งมีสองไอ้สองตัวไอ้สองตัวมันก็คู่หนึ่งมันบ่ยิ้มเหมือนกันว่าครับอาจจะเป็นเก้าสองเก้าหนึ่งก็ว่าเป็นได้เนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับแอดยิมก็ได้เขียนไว้อยู่ครับ ครับผมอ่า ครับสำหรับ มื้อนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ร่วมบุญมาครับท่านช่องก็ได้นำขึ้นถวายปู่ให้แล้วครับเด้อ ครับผม
ค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดค่ะบ่ได้ยินชื่อยินเสียงค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ
ครับ
เพราะว่า ถวายให้ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
เลขหามจ่าสี่เก้า
<chuckles>
สี่เก้าสี่บอกคุณลำดวนกัลยา
ค่ะ
ครับ คุณลำดวนตีเป็นคุณแม่ลำดวนตีเป็นสี่เก้าสี่ครับ ครับยิ้มยัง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 คาใจอยู่ครับ
ค่ะ
กับไอ้คุณยายการเพชรให้ขี้ขี้เกียนมานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ แนวทางจั่งใดเราจั่งคอมเมนต์เนาะค่ะคอมเมนต์
ครับ ครับผมอ่าครับมาแบ่งปันแนวทางกันแลกเปลี่ยนความคิดกัน
มา ค่ะ
ครับสำหรับอ่า
ค่ะ
นี่ครับร่างว่ามื้อนี้เนาะแตงโมเนาะครับก็มีหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ
สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกโอหนึ่งหก หนึ่งหกหกเก้าครับเก้าเก้าแปด
ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดนะครับเด้อเป็นบ้านเลขที่หอปู่ตาหอปู่ชีปะขาว
ค่ะ แต่ว่าปู่ย้ำเนาะค่ะ
ครับ
ยิ้ม ปู่ย้ำพี่น้องกับเป่าค่ะ
ครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับปู่เอาเงินเหรียญหายัดใส่หู ครับยัดใส่หู ครับเงินเหรียญหายัดใส่หูเด้อครับเด้อครับปู่ก็ตีเป็นเจ็ดเจ็ด อ่าเงินเหรียญหายัดใส่หูตีเป็นเจ็ดอ่า เหรียญหาคนละข้างได้ยิ้มก็ตีห้าห้าคือกันครับห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกเก้าเก้าครับกับหนึ่งหนึ่งความเด้อครับเด้อครับข้างละเหรียญเนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่บอกว่า อ่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ครับผมแล้วก็ บัตรสิลง บัตรปู่สิแล้วปู่สันน้ำมะพร้าวแล้ว ครับ ปู่บอกว่าสิบเจ็ดได้ยิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ ย้ำยิ้มก็คือหนึ่งเจ็ดค่ะ
ครับปู่ยังย้ำแอดยิ้มหนึ่งเจ็ดคือเก่าเลยครับเด้อบ่ว่าจะเป็นมื้อนี้หรือว่าวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่ยังบอกยิ้มยิ้มสิบเจ็ดว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ยินคลิปนี้แล้วได้ฟังคลิปนี้แล้วได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับกลับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้ครับเด้อครับผม ใครใช้เลขธนบัตรที่ปูเอาพันหูครับ ตัวตัวตัวนี้ตัวใดตัวใดอันอันนี้ของเจนก
ค่ะ พันหูนี่แตงโมบ่เห็นนำเด้อค่ะ
ยิ้มไว้มัน สองสามสี่ประมาณนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับประมาณสองสามสี่แต่ว่า
สองสามสี่กับพี่น้องล่ะค่ะยิ้ม
ครับแต่เป็นเลขพี่น้องนะครับเนาะครับสองสามสี่นะแต่ว่าเห็นเลขศูนย์บางจางเลยปูพันมาซื้อหัวก็เป็นเลขศูนย์เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผลพันมาหาแอดยิมอยู่เป็นเลขศูนย์ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี กับพิจารณาแต่ว่าแบ่งเศร้าได้พันครับพันเขามันอาจจะเป็นเลขสิบก็ได้สิบโคโลก็ได้
ค่ะ
ครับเออ ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับมือนี้เด้
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เพราะว่าปู่ก็ เพราะว่าอาจารย์แตงโมมีเหรียญสิบอยู่เด้อยิ้ม
ครับโอ้จารย์นโมก็ไม่เรียนสิบ
ค่ะ
ครับเอากับพิจารณาดีนะครับเนาะครับสิบอาจจะมาเบิดมือเบิดเว้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ได้ยืม กะอย่าลืม เจ็ดสิบหรือว่าสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าบัตรปูสีลงเนาะปูก็บอกว่ายิ้มสิบเจ็ดว่าซั่นว่าครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับมื้อนี้แอดยิ้มก็พยายามเนาะครับเอาขันเอาเอาปัจจัยใส่จานร่วมกับอ่า ขายเงียนครับเพราะว่าจะจะขอแนวทางให้ เอฟ ซี คือกันครับปูก็ส่งกระซิบมาว่าสิบเจ็ดนะครับเด้อครับก็ขอให้สุขๆมันๆงวดที่แอดยิ้มได้งวดนั้นแอดยิ้มก็เอาเงินต่อยอดผ้าป่าให้ปูนั่นล่ะครับผมอ่าต่อนำต้นของเจเหียนแต่ว่างวดนี้ครับสิเป็นจังไดครับเพราะว่าทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับเพราะว่าจะเป็นมื้อนี้หรือว่าวันที่สิบหกครับให้สุขๆมันๆลำๆด้วยแอดยิม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมพารวยก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเราไปก่อน จั่งมาพบมาพ้อค่ะ มาฟังเสียงปู่ตาเรา มื้อ มื้ออื่น มื้ออื่นก็บ่ได้ยินเนาะค่ะ มื้ออื่น